ตาหยีเลย
ตาหยีเลยว่ะ
คนหัวใจโทรมครับ
เพราะคนชื่อแดงไม่นึก ถึงพี่ โปรดคิดเมตตา ย้อนมาบ้างสิ เธอมาในนี้ ใจ พี่เสื่อมโทรม
แซคครับให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เด้งขึ้นมาเลย
กำลังใจนะฮะ คือตอนนี้ผมว่าเขาได้กำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศแล้วนะฮะ ครับผม คือยังอยู่ในมาตรฐานของแชมป์ ยิ่งฟังแล้วก็ ยิ่งเห็นตัวตนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะครับแม่ ความเป็นศิลปินก็อะไรเนี่ยพวกนี้มันเริ่มแบบ ออกมาเรื่อยๆออร่าใช่ไหมครับแม่
ออร่า ราศี
ครับผมแล้วก็ คือเขาร้องแต่ละคำแต่ละประโยคยิ่งท้ายประโยคที่เขาแบบเล่นคำเล่นหางเสียงอะไรประมาณนี้ฮะคือ มันยิ่งมีแบบยิ่งเห็นลายเซ็นของเขาความเป็นศิลปินในตัวของเขาครับผม นี่ชื่นชมจริงๆครับเสียงดีมากครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรจะอธิบายจริงฮะ
ครับปรบมือเข้าไว้
เฮ้ยเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของพี่ยิ่งยงเลยนะถ้าถามว่าในโหมดเพลงลูกทุ่งนะเพลงไหนที่เขาโปรดมากสุดคุณยิ่งยงก็เคยบอกเขาชอบเพลงนี้สุด
แล้วคนหัวใจโทรม
เออพี่ยิ่งยงอ่ะ
แล้วเขาไม่ชอบเพลงตัวเองเหรอ
อย่าว่าแต่เขาไม่ชอบเลย
ประ
ชาชนก็ไม่ชอบ
ชอบสิ
อ๋อเหรอ
เจ อาร์ พี่ตั๊กมีความรู้สึกว่านับวันนะ เจ อาร์ จะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการใช้ อารมณ์อ่ะหมายถึงว่าอารมณ์ร้องเพลงอ่ะคือร้องเพลงแล้วมันฟังแล้วมันได้อารมณ์มากๆเลยอะไรเงี้ยคือมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาเข้าใจแล้วว่าการที่เราจะร้องเพลงการเป็นนักร้องนั้นมันคือการสื่อสารการเล่าเล่าเรื่องเนาะเพื่อให้คนคอยตามเนี่ยเขาเข้าใจแล้วนะ เหมือนเขาแบบ คิดว่าเขาเป็นอย่างในเพลงแล้วเขาก็ถ่ายทอดออกมา เฮ้ยลูกเก่งขึ้นลูกเก่งขึ้นนะเราภูมิใจวะเก่งขึ้นมากเลยลูกครับ
เชิญพี่เอฮะ
ดีก็อย่างที่บอกครับอย่างที่พี่ตั๊กบอกเอาไว้ว่าเขามีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็คงจะอยู่กับเรื่องราว เหมือนตีบทแตกอะฮะเวลาที่ปล่อยเสียงเนี่ยขึ้นเพลงเป็นสิ่งที่สำคัญถึงที่บอกเลยครับว่าถ้าขึ้นเพลงแรงมาเราก็ต้องร้องแรงทั้งทั้งหมดตอนนี้เราต้องดูลิขิตเพลงด้วยว่าเพลงของเขาเนี่ยเขาให้อารมณ์ประมาณไหน ไม่ใช่ว่าเสียงเรามีเท่าไหร่เราอัดพลังเข้าไปเต็มที่ มันก็จะอารมณ์เพลงมันก็จะหายไปแต่ เจ อาร์ วางเสียงได้ดีอะลูกยอมรับเลยว่าหนูหนูหนูพัฒนาไปได้เร็วด้วยก้าวกระโดดด้วยโชคดีครับ
ถ้าเป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งภาคกลางร้องเพลงนี้แล้วถ้าแก้วเสียงไม่เป็นแก้วเสียงที่สวรรค์ให้มาเป็นพิเศษแบบแบบไรอันนะ
อืม
แม่จะฟังว่าธรรมดา มันจะธรรมดามาก แต่พอเป็น เจ อาร์ ร้องอ่ะ ด้วยความที่ เจ อาร์ มีแก้วเสียง ที่มันแตกต่างออกไปเลยคือมีความเป็นอีสานมีแหบ มีเสน่ห์อยู่ในตัวเสร็จพอมันมาอยู่ในร่างของของเพลงลูกทุ่งภาคกลางมันกลายเป็นเกิดเสน่ห์เนาะมันกลายเป็น new version ไปเลยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งไปเลย มันเหมือนกับมาเอาใจคนคนลูกทุ่งภาคกลางแล้วก็ฟังให้ก็ฟังในรสชาติแบบเฮ้ยแกงไทยเหยาะน้ำปลาร้าไปนิดนึงมันก็อร่อยมันนัวน่ะ
อืม
มันก็นัวมันก็อร่อยนะเห็นไหมมันกลายเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยเก่งมากครับ
ก็สุดยอดครับพี่เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมชอบอีกหนึ่งเพลงเหมือนกันของ อาร์ แอล ยอดรักเหมือนกันชอบฟังครับก็พี่ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากครับสุดยอดครับพี่